ฟาร์มชิบะเปิดแล้วเป็นเจ้าของน้องชิบะน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ในตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับ M60 กัปตันบับเบิ้ลอาวุธลายบุกใต้ท้องทะเล M60 ลายฉลามบอกเลยว่าสวยแล้วก็ stat ดีมากเลยนะครับ บวกระยะ 2 และ damage 1แล้วครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับลูกซองควง ลูกซองยาวอีโวนะครับผมว่า มันสมควรที่จะเติมไหมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าลูกซอง EVO เนี่ยมันมี stat ที่แตกต่างอะไรกับลูกซองธรรมดาหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกัน แล้วก็จะมาแนะนำว่าสไตล์การเล่นของคนแบบไหนสายไหนสายเติมไม่เติมเนี่ยเราควรจะเหมาะเล่นกับลูกซองแบบไหนนะครับผมโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูลูกซอง นี่ตัวที่ดีที่สุดนะครับก็คือ ลูกซองไฟตัวนี้นะครับผม stack ของมันนะครับ อัตราการยิง2นะครับผม ดูแล้วก็ลบ magazine 1อย่าเพิ่งดูความเร็ว reload นะครับผมดูแค่อัตราการยิง 2 แล้วก็ลบ magazine 1มันจะคล้ายๆลูกซอง Dead Eye นะครับผม นี่นะครับ อัตราการยิง 2 ลบ magazine 1นั่นเองนะครับผมซึ่งข้อแตกต่างมันที่มันเพิ่มมานะครับก็คือ ความเร็ว reload นั่นเองนะครับผมถามว่ากระสุนหมดไวกระสุนมันลั่นออกไวแล้วมันหมดไวใช่ไหมเพราะว่ามันโดนลบ magazine ไปด้วยแถม ลูกซองกระบอกนี้มันยิงไวด้วยนะครับ ยิ่งทำให้กระสุนหมดไวขึ้นนะครับ มันก็จะทดแทนด้วยความเร็ว reload นะครับผมก็จะทำให้เราสามารถใส่กระสุนเร็วขึ้น แต่ว่ามันจะเร็วขนาดไหนเร็วกว่าแบบไม่เพิ่ม stack ความเร็ว reload 1เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ skin ลูกซองก่อนนะครับผมก็สำหรับ skill ตัว Dead Eye ตัวนี้นะครับผมมันไม่ยิงนัดเดียวมันไม่แรงนะครับ เพราะว่าตัว Dead Eye ตัวนี้จะคล้ายๆเน้นเป็นสาย burn มากกว่านะครับผมก็คือยิงนัดแรกให้เกราะเสื่อมก่อนให้เกราะแบบผุก่อนนะครับผมพอนัดที่ 2 นัดที่ 3 เนี่ย damage มันถึงจะเพิ่มนะครับผมเพราะว่าเกราะมัน damage เลือดเกราะมันเหลือน้อยนะครับ จะทำให้กระสุนปืน ยิงแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืน Dead Eye นะ เน้นแบบว่าเน้นโดน 2-3 นัดค่อยตายนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าลูกปืนเอ๊ะ ผมขอเรียกกระบอกนี้ว่า Dead Eye ก่อนก็แล้วกันนะทุกคนจะได้ไม่งงนะครับ เพราะว่าความเร็วมันยิง 2 นะโอเคก็ประมาณนี้ลูกซองกระบอกนี้นะครับมันความเร็วมันจะยิงแบบปังปังปังแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าลูกซองกระบอกอื่นมันจะยิงแบบปังปังปังแบบนี้นะครับ ซึ่ง จังหวะเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยยิงพลาดได้นะครับผมโอเคก็ลูกซองตัวนี้เวลาลั่นไวเนี่ยเราสามารถกดค้างไปเลยนะครับกดค้างยิงออกประมาณ 3-4 นัดนะครับขึ้นอยู่กับระยะใกล้ระยะความไกลของศัตรูนะว่าเขาอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้มากๆนะครับก็ยิงไป 4-5 นัดไปเลยนะครับยังไงก็ตายนะครับผมโอเคแต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยเราอาจจะยิงแค่2นัดแล้วก็ตั้งไอวอลหรือว่าจุกหนีก่อนก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซองมันซองไฟมันชื่อว่าอะไรวะอโพคอลลี่อะไรมันช่างมันนะครับแล้วก็ส่วนลูกซองตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุยเรื่องลูกซองไฟตัวนี้อีกทีหลังนะครับผมต่อไปลูกซองสีเขียวนะครับผมอัตราการยิง1อ่ะเราดูแค่นี้ก่อนดูแค่อัตราการยิง1นะครับมันจะคล้ายๆตัวนี้นะครับผมอัตราการยิง1คล้ายๆซองกะโหลกนั่นเองนะครับแต่ว่าลูกซอง EVO ตัวนี้นะครับสีเขียวตัวนี้มันจะเพิ่มเป็นในส่วนของระยะนะครับผมถามว่าเพิ่มระยะมันจะเพิ่มอะไรให้กับปืนนะครับก็คือเวลาที่เรายิงลูกซองตัวนี้ในระยะไกลๆระยะที่ห่างๆศัตรู damage มันจะปกติสมมติว่าเรายิงในระยะที่มันไม่เหมาะไม่สมควรที่จะเอาลูกซองยิงอ่ะทุกคนเข้าใจปะมันก็จะขึ้นทีละ7ทีละ8นะครับแต่ถ้าเราใช้ลูกซองตัวนี้นะครับผมยิงในระยะที่แบบไม่สมควรที่จะใช้ลูกซองยิงอ่ะมันก็จะเพิ่มมาสัก12 13อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือความข้อดีของการบวกระยะนะครับมันจะทำให้เหมือนทุกอย่างมันอยู่ใกล้เรามากขึ้นนะครับผมโอเคก็อันนี้จะคล้ายๆลูกซองกะโหลกที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็นลูกซองเขียวนะครับส่วนกระบอกนี้จะเหมือนลูกซอง Dead Eye ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับต่อไปนะครับ ซองตัวนี้นะครับผม damage 2ลบ ความแม่นยำ1 damage 2เนี่ยทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอาจจะคล้ายๆลูกซองไฟหรือเปล่าแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับก็คือนั่นตัวนี้นั่นเองนะครับ damage 2ลบความแม่นยำ1นะครับหรือก็คือสกายไลน์ที่หลายๆคนชอบเล่นนะครับผมเพราะว่ามันแรงเนาะเพราะว่าแล้วก็ลูกซองไฟมันลบอัตราการยิงไงแต่ว่าลูกซองตัวเนี้ยมันไม่ลบอัตราการยิงนะโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันลูกซองตัวนี้มันตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามันเพิ่มมาด้วยระยะนะครับผมก็หมายความว่าในยิงในระยะก็เหมือนตัวเนี้ยเพิ่มแต่ว่านี่มันเพิ่มแค่1นะครับผมมันก็จะยิงแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับในระยะที่ไม่เหมาะที่จะใช้ลูกซองยิงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาทดลองนะครับสำหรับ2กระบอกนี้นะครับว่ากระบอกไหนมันยิงแรงที่สุดนะครับผมโอเคทุกคนก็พูดถึงความยิงแรงนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ช่อง ABC Rocket นะครับหรือว่าน้องต้นของเรานั่นเองนะครับมาเป็นนายแบบนะครับแล้วจะให้ทุกคนทดสอบดูนะครับว่าปืน2กระบอกเนี้ย ถ้ายิง1นัดอันไหนจะลบเยอะกว่ากันนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วผมมั่นใจนะครับว่าจะต้องเป็นกระบอกนี้หรือก็คือไอ้ damage บวก2นะครับผม แต่ถ้า ถ้าเรามองในความเป็นจริงที่เรายิงจริง ๆ นะครับ ระหว่างยิงไวกับยิงแรง ผมมั่นใจนะครับว่ายังไงยิงไวก็ได้เปรียบนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยก็ได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเราจะมาคุยเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ลูกซองตัวเนี้ย มันเหมาะที่จะเล่นกับวูฟล่านั่นเองนะครับ แล้วถ้าลูกซองเดดไอตัวนี้เล่นกับวูฟล่ากับฮายาโตะนะครับ ผมบอกเลยว่าความแรงของมันอ่ะ มันจะเพิ่มเหมือนมาแบบอัตราการยิง 2 ความ ไอ้ damage บวก 2 อะไรแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวกระบอกเดดไอนะครับผมถ้ายิงตัวนะ เพราะว่า skill วูฟล่าของผมนะครับเดี๋ยวทุกคนมาดูก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวละครตัวนี้ วูฟล่านะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill ของมันนะครับผม เมื่อผู้ชมนี่เมื่อเราสังหารได้เนี่ย damage สูงสุดเพิ่มขึ้น 20%นะครับผม damage เมื่อยิงตัวศัตรูเพิ่มขึ้น 20%หรือคล้ายๆเหมือนบวก2นะครับผมเหมือนเพิ่ม damage มาบวก2อะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็หมายความว่า สกินอาวุธแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าลูกซองตัวนี้นะครับจากคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆเป็น damage บวก2อัตราการยิงบวก2อันนี้ก็คือเหมือนแบบเพิ่มทั้งความแรงเพิ่มทั้งความเร็วในการยิงนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ส่วนเรามาถ้าสมมติเราเล่นวูฟล่าฮายาโตะกับ skin ปืนตัวนี้ล่ะ อารมณ์มันก็จะเป็นแบบว่า damage บวก4นะครับผม damage บวก4แล้วก็แบบยิงทะลุเกราะเพราะว่าเราใช้ฮายาโตะด้วยนะครับ เวลาเลือดเราลดมันยิ่งจะยิ่งยิงแรงกว่าเดิมนะ ผมบอกเลย2นัดตายนะครับผมกระบอกนี้ก็2นัดตายเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมชอบเล่นกระบอกไหนมากกว่า เพราะว่ากระบอกนี้มันลบความแม่นยำนะครับ แต่ว่ากระบอกนี้มันยิงมันนะครับผมยิงแบบปัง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 แบบนี้เลยนะครับเกาะกระจุยกระจายกัน ไม่เป็นท่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันทดลองกันนะครับผมไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้เป็นลูกซอง อีโวสีแดงก่อนนะครับผมก็คืออัตราการยิง2นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงแค่นัดเดียวนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเขาจะเลือดเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เราจะยิงแบบไม่มีเกราะก่อน โอเค เดี๋ยวดูเลือดน้องนะครับว่าเลือดน้องเหลือเท่าไหร่ ยิงเดดไอ1นัดแบบไม่ใส่เกราะนะครับ เลือดลด45เลือดเหลือ45นะครับผมมาต่อไปเราจะมายิงแบบใส่เกราะกันนะครับ ยิงแบบใส่เกราะนะครับ โอเคมาเดี๋ยวดูกันเลือดน้องเหลือเท่าไหร่นะครับ เลือดเหลือ 154 นะครับหรือก็คือเรายิงเข้าไป 46 damage นั่นเองนะครับผมอันนี้ยิงเกราะ3แบบในระยะใกล้ๆเลยนะทุกคนในระยะใกล้ๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเรารอบนี้นะครับผมจะทำให้เลือดผมเหลือน้อยนะครับผมเพราะว่า skill ฮายาโตะจะได้ทำงานแบบเต็มที่นะครับผมโอเคต่อไปนะครับ โอเคยิงไป ผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมให้น้องปั๊มยาจนเลือดเต็มตลอดนะครับแล้วก็ให้น้องซ่อมเกราะเต็มตลอดนะครับทุกคนก่อนที่ผมจะยิงนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเลือดน้องเหลือเท่าไหร่นะครับ เลือดของน้องเหลือ88นะครับผมอันนี้ยิงแบบ ไม่ใส่เกราะแบบใส่เกราะแล้วก็ skill ฮายาโตะทำงาน skill วูฟล่าทำงานนะครับผมหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าพี่ใส่วูฟล่ามันไม่มีคนดูคือจริงๆมันมีคนดูนะครับแต่ว่ามัน bug นะผมเปิดให้มีคนเข้ามาดูผมอยู่นะครับผมโอเคต่อไปรอบนี้เราจะใช้เป็นลูกซองสีนี้ก็แล้วกันนะครับผมมาดูกันนะครับว่า damage เนี่ยมันจะแตกต่างอะไรกันมากแค่ไหนนะครับกับคำว่า damage เนี่ย รอบนี้ผมจะทดสอบเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะยิงน้องแบบไม่มีเกราะในระยะเผาขนนะครับแล้วมาดูกันว่าเลือดน้องจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมถอดเกราะออกถอดเกราะถอดเกราะ มาดูกันนะครับ นี่ damage เขา28นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเลือดน้องเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือ32นะครับผมเทียบกับปืน skin ไฟสีแดงอันที่แล้วนะครับผมอันที่แล้วยิงแบบไม่มีเกราะเลือดเหลือ45นะครับก็ damage ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับผมแตกต่างกันประมาณ7 7นะ ต่อไปเลือดเหลือเท่าไหร่มาดูกัน เลือดเหลือ146นะครับที่เรายิงนัดเดียวเลือดเหลือ146อันนี้ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับผมซึ่งผม ดูแค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่ายิงนัดที่2ใครมาจะยิงกระสุนลั่นไวออกมากกว่ากันนะครับผมก็ทุกคนก็ดูเอานะครับ มาเดี๋ยวเราจะทำให้ skill ไฮยาโตะทำงานนะครับผมจะทำให้ผมเลือดเหลือน้อยที่สุดนะครับผม แล้วเรามายิงใส่เกราะ3ดูว่านัดเดียวเนี่ยเลือดจะเหลือเท่าไหร่นะครับทุกคน มาดูกันนะครับ โอเคเริ่ม ปึ๊บ นัดเดียวมาดูกันเลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือ44นะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะลดเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับผมมาแค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าปืนกระบอกไหนทำ damage 1นัดย้ำนะครับ1นัดเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าในสถานการณ์จริงนะครับ ทุกคนลองคิดดูว่าในขณะที่ปืนลูกซอง EVO สีเหลืองกำลังจะลั่นนัดที่2กำลังจะลั่นนัดที่2ออกมาแต่ ลูกซอง EVO สีแดงนะครับซึ่งลั่นออกมาแล้วเพราะว่ามันลั่น2ใช่ไหมแล้วยิงนัดแรกเลือดเหลือ45แน่นอนนะครับถ้าสมมติเรายิงพร้อมกันนะ ยิงนัดแรกเหลือ15แล้วก็ยิงต่อเนื่องไปอีก นัดที่2ยังไงก็ตายนะครับผมก็หมายความว่าปืนลั่นเร็วยังไงก็ แรงอยู่ดีนะครับแรงกว่าปืนที่มี damage อยู่ดีนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการเปรียบเทียบแล้วก็ทุกคนชอบกระบอกไหนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำมา โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่มีลูกซองที่ไม่ใช่ EVO นะครับจะมีเป็นไม่ว่าจะเป็นสกายไลน์นะครับหรือว่าลูกซองหัวกะโหลกหรือว่าลูกซอง Dead Eye นะครับผมก็3กระบอกนี้ถ้าใครมีแล้วคือเราไม่มีงบที่จะเอาพวกนี้ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยจำเป็นมากเท่าไหร่นะครับผมแต่คือมันด้วยความสวยแล้วก็ความ rare ของ skin มันนะครับซึ่งถ้าหมดเขตไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอามาขายอีกตอนไหนนะครับผมก็เลยขึ้นอยู่กับการตัดสินของทุกคนเลยนะครับถ้ามีงบก็แนะนำให้เอาเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมว่ามองว่ามันเป็นปืนที่ดีอีกกระบอกหนึ่งนะครับ มันก็จะดีกว่าพวกที่ยังไม่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับแล้วก็คือ3กระบอกนี้นั่นเองนะครับผมแต่ถามว่า3กระบอกนี้เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมก็อ่ะมาหลักๆเลยนะครับผมคือกระบอกเนี้ยมันจะเป็นกระบอกที่แรงที่แพงที่สุดนะครับผม ซึ่งหมายความว่ากระบอกที่แพงที่สุดมันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือลูกซองมันผมบอกเลยนะครับว่าลูกซองตัวนี้นะครับผมลั่นไวเท่าๆกับ ลูกซองควงเลยนะครับก็ยิงปังปังเหมือนกันแต่ข้อดีของกระบอกนี้อารมณ์เหมือนลูกซองควงเพิ่ม magazine มาอีก3นัดนะครับผมก็ยิงได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็บวก damage อีก2ในตัวละครของวูฟล่าแล้วก็ฮายาโตะด้วยนะครับก็จะยิงแรงขึ้นเหมือนลูกซองควงเลยนะทุกคนก็เห็นในการทดสอบแล้วใช่ไหมครับโอเคก็แต่ถ้าใครงบไม่ถึงตัวนี้นะครับผมก็แนะนำเล่นตัวนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าแบบงัดแบบให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยไม่เน้น burn นะครับยิงแบบกระโดดดักยิงปั้งปั้ง2นัดแต่ก็เล่นกระบอกนี้เลยนะครับแนะนำให้กระบอกนี้เลย แต่ถามว่าทุกคนคือผมไม่ได้ทดสอบลูกซองเขียวใช่ไหมก็จะมาบอกว่าลูกซองเขียวอ่ะ มันค่อนข้างที่จะผมเรียกว่าอะไรมันก็ดีมันเป็นกระบอกดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ชอบเล่นลูกซองตัวนี้แต่ถ้าใครที่มีตัวละครวูบล่าหรือว่าอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเล่นเป็นลูกซองสองกระบอกนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่ากระบอกนี้มัน เขาเรียกว่าไงมันก็แรงนะครับผมอารมณ์มันก็จะเหมือน damage บวก2บวกอัตราการยิง1บวกระยะ2อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทุกคนชอบด้วยนะครับผมก็มาแนะนำแต่ถ้าแบบอยากให้ยิงแรงๆสุดๆก็กระบอกสีเขียวก็ได้นะครับหรือว่าสีแดงก็ได้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าทุกคนชอบ skin ปืนแบบไหนส่วนตัวผมชอบ ตั้งแต่3กระบอกนี้แล้วนะครับชอบตั้งแต่มันมาแล้วนะครับผมก็สลับเล่นสลับกันไปสลับไปมาเล่นนะครับผมทุกคนก็จะสังเกตนะครับว่าผมสุ่ม EVO เนี่ยผมจะสุ่ม3กระบอกเลยเพราะว่าผมชอบทั้ง3กระบอกเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะถ้ามีงบแค่กระบอกเดียวก็เลือกกระบอกที่ตัวเองชอบที่สุดก็แล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วย